ศาสนาพุทธเชื่ออะไรกันแน่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ยินต่อต่อกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ แต่เมื่อได้ทดลองแล้วรู้ด้วยตนเองเมื่อนั้นจึงควรเชื่อ นี่คือหัวใจของคำสอนในพุทธศาสนา เราเชื่อสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยการเจริญสติและปัญญา เช่นทุกสุขความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่ทุกคนตรวจสอบได้ด้วยประสบการณ์ตรง ความจริงของชีวิตทุกเป็นของธรรมดา เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ความทุกข์ไม่ใช่หนีทุกข์แต่เข้าใจมันจนพ้นมันไป สวัสดีทุกท่านผู้ฟังธรรมะในวันนี้ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องพื้นฐานที่สุดในศาสนาพุทธ นั่นคือความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ ทันทีที่เราได้ยินประโยคนี้บางคนอาจรู้สึกหดหู่หรือสงสัยว่าทำไมจึงเริ่มด้วยสิ่งที่ดูเศร้า แต่ในความเป็นจริงทุกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้นไม่ได้หมายถึงความเศร้าเสียใจตลอดเวลา หากหมายถึงความไม่สมบูรณ์ความไม่แน่นอนความบีบคั้น ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ลองพิจารณาดูให้ดี ตอนเราป่วยเราทุกข์ไหม ตอนคนที่เรารักจากไปเรารู้สึกไหม ตอนที่สิ่งที่เราคาดหวังไม่เป็นอย่างใจเราทุกข์ไหม ทุกข์ที่ว่านี้คือความจริงที่ไม่มีใครหลีกพ้น แม้เราจะมีเงินทองมีชื่อเสียงมีคนรักมากมาย แต่เรายังไม่อาจหลีกเลี่ยงความแก่ความเจ็บและความตายได้เลย นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสู้และนำมาเปิดเผยกับพวกเราว่า จงรู้ทุกข์ให้ชัด การรู้ทุกข์ไม่ใช่การจมอยู่กับมัน แต่เป็นการยอมรับความจริงของชีวิตว่าทุกข์เป็นของธรรมดาทุกคนมีทุกข์ ความไม่เที่ยงคือความจริง การยึดติดคือเหตุแห่งทุกข์ และเมื่อรู้ทุกข์แล้ว เราก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้และปล่อยวาง เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาไม่ได้มองโลกในแง่ร้าย ตรงกันข้ามเลยครับ พระพุทธเจ้าสอนให้เรากล้าดูความจริง เพื่อที่ว่าเมื่อเราเข้าใจทุกข์เราจะไม่ต้องวิ่งหนีหรือปิดบังความรู้สึกตัวเองอีก เราจะมีปัญญามองเห็นความเปลี่ยนแปลงและค่อยๆวางใจได้อย่างสงบ ดังนั้นบทเรียนของตอนแรกนี้คือ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูที่จะพาเราไปสู่ปัญญา เมื่อเรารู้เท่าทันทุกชีวิตก็ไม่ต้องกลัวทุกข์อีกต่อไป และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของหนทางแห่งความพ้นทุกข์ในพุทธศาสนา ศาสนาพุทธเชื่อในเหตุและผลไม่ใช่โชคชะตา ชีวิตเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตาแต่ถูกกำหนดโดยการกระทำของเราเอง ต่อจากตอนที่แล้วที่เราพูดถึงความทุกข์ว่าเป็นของธรรมดา วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ศาสนาพุทธยึดถืออย่างลึกซึ้งนั่นคือกฎแห่งเหตุและผลหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อว่ากรรม ในหลายศาสนาอาจเชื่อในอำนาจเบื้องบนหรือโชคชะตา แต่ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนว่า สัพเพธัมมาเหตุปัปภวาธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ แปลว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของเหตุที่เคยกระทำไว้ทั้งในอดีตปัจจุบันและแม้กระทั่งวินาทีนี้ ตัวอย่างง่ายๆ หากเรากินอาหารดีๆเราก็มีสุขภาพดี หากเราพูดดีทำดีคนก็เมตตาเรา หากเราใจร้อนพูดจาแรงๆย่อมมีผลตามมา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กรรม กรรมไม่ได้หมายถึงสิ่งเลวร้ายเสมอไป แต่หมายถึงการกระทำที่จะให้ผลตามเหตุที่เราทำไว้ไม่ช้าก็เร็ว และที่สำคัญ แม้พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถลบล้างกรรมใครได้ เพราะศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งการอ้อนวอนขอพร แต่เป็นศาสนาแห่งการลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความเข้าใจ ดังนั้นศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้เชื่ออย่างมืดบอด แต่สอนให้เราใช้ปัญญาไตร่ตรองว่าสิ่งใดทำแล้วดีสิ่งใดทำแล้วเป็นโทษ และให้เรารับผิดชอบชีวิตของตนเองไม่โทษโชคชะตาหรือใครอื่น เมื่อเราเข้าใจกฎแห่งเหตุและผล เราจะไม่ท้อแท้กับความลำบากเพราะรู้ว่าเรากำลังปลูกเหตุใหม่ และเราจะไม่หลงในความสำเร็จเพราะรู้ว่ามันคือผลของสิ่งที่เคยทำมา นี่คือความยุติธรรมที่แท้จริงของจักรวาล ไม่ใช่พระเจ้าตัดสินแต่คือการกระทำของเราเองที่เป็นผู้ตัดสิน ถ้าอยากมีอนาคตที่ดีอย่ารอให้โชคช่วยแต่ให้เริ่มลงมือทำดีวันนี้ เพราะชีวิตที่ดีไม่ใช่สิ่งที่รอได้แต่ต้องสร้างด้วยตัวเอง ศีลสมาธิปัญญาทางออกจากทุกข์ ไม่ต้องรอชาติหน้าแค่วันนี้เราหยุดสร้างทุกข์ให้ตัวเองชีวิตก็เบาขึ้นแล้ว เราได้เข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิตล้วนเป็นผลจากเหตุแห่งการกระทำ แล้วคำถามคือเมื่อเรารู้ว่าชีวิตมีทุกข์และทุกข์มาจากเหตุ เราจะออกจากทุกข์นี้ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงชี้หนทางไว้อย่างชัดเจนว่า ทางพ้นทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปด แต่เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติท่านได้จัดหมวดหมู่เป็นสามส่วนใหญ่ๆนั่นคือ ศีลสมาธิและปัญญา 1. ศีลการตั้งตนอยู่ในความไม่เบียดเบียน ศีลคือวินัยคือการรักษาความประพฤติของกายและวาจา เช่นการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดโกหก และอื่นๆ การรักษาศีลไม่ได้มีไว้เพื่อให้เป็นคนดีในสายตาใคร แต่มีไว้เพื่อให้ใจเราสงบไม่ว้าวุ่น ไม่รู้สึกผิดกับตนเอง คนที่มีศีลเปรียบเหมือนคนที่เดินทางโดยไม่แบกของหนักไว้ในใจ สามารถก้าวต่อไปด้วยความสบายและมั่นคง 2. สมาธิการฝึกจิตให้มั่นคงไม่ไหลไปตามอารมณ์ เมื่อกายวาจาเรียบร้อยใจก็พร้อมจะฝึกต่อ สมาธิคือการทำใจให้ตั้งมั่นไม่ส่ายไปตามความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ต่างๆ เช่นการฝึกสติการนั่งสมาธิการหายใจรู้สึกตัว เมื่อใจมีสมาธิเราจะไม่ถูกความกลัวความโกรธความอยากจูงจมูก เราจะเป็นนายของจิตใจไม่ใช่ทาสของมัน 3. ปัญญาการเห็นความจริงตามที่มันเป็น ปัญญาในพุทธศาสนาไม่ใช่ความรู้ทางโลก แต่คือความเข้าใจตามความจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเป็นทุกข์เมื่อเรายึดมัน ทุกสิ่งไม่มีตัวตนถาวร เมื่อมีปัญญาเราจะรู้จักวางสิ่งที่ควรวาง รู้จักถือสิ่งที่ควรถือ และรู้ว่าทุกข์ที่เกิดในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ต้องโทษใคร แต่เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาใจตนเอง ทางออกจากทุกข์ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ใช่อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เริ่มจากตัวเราเองด้วยการฝึกศีลสมาธิและปัญญา ศีลทำให้ใจไม่เศร้า สมาธิทำให้ใจนิ่ง ปัญญาทำให้ใจเบา และทั้งหมดนี้คือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและมอบไว้แก่เราทุกคน เพื่อจะไม่ต้องวงเวียนอยู่กับทุกข์อีกต่อไป พุทธแท้ไม่ใช่แค่พิธีกรรมแต่คือการฝึกใจ ไหว้พระสวดมนต์บูชาเทียนธูปไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์ถ้าใจยังไม่เปลี่ยน เราได้เห็นหนทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริงคือศีลสมาธิปัญญา แต่ในชีวิตประจำวันของชาวพุทธหลายคน ศาสนากลับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงพิธีกรรมเช่น การไหว้พระ ทำบุญ การบนบานศาลกล่าว การถือฤกษ์ถือยามจุดธูปขอพร และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้แม้จะมีคุณค่าในแง่ความสงบทางใจและเป็นวัฒนธรรม แต่ในแก่นของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดเจนว่า ไม่ว่าพิธีกรรมใดก็ไม่อาจชำระจิตให้บริสุทธิ์ได้หากเราไม่ฝึกตนเอง พุทธศาสนาแท้คือภาวนาไม่ใช่ พึ่งพา คำว่าภาวนาหมายถึงการฝึกฝนและพัฒนาใจตนเองให้เจริญขึ้น ไม่ใช่แค่ภาวนาด้วยคำพูดหรือบทสวด แต่หมายถึงการฝึกสติฝึกความเข้าใจฝึกปล่อยวาง เพราะใจของเราเปลี่ยนได้เท่ากับชีวิตเปลี่ยน แม้ไหว้พระเป็นร้อยครั้งแต่ยังโกรธเหมือนเดิมอิจฉาเหมือนเดิมก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร พิธีกรรมไม่ผิดแต่ใจต้องเป็นหลัก พิธีกรรมเช่นการกราบพระสวดมนต์จุดธูปนั่งสมาธิล้วนเป็นเครื่องช่วยเตือนสติ ถ้าเราทำด้วยความรู้ตัวทำด้วยความเคารพจริงๆก็จะเป็นประโยชน์และเป็นเครื่องมือภาวนาได้อย่างดี แต่ถ้าเราทำเพียงเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยหรือหวังผลตอบแทน มันก็จะกลายเป็นเพียงเปลือกไม่ได้แต่ถึงเนื้อธรรมะที่แท้จริงเลย ศาสนาพุทธไม่ใช่ความเชื่อแต่คือการพิสูจน์ด้วยตนเอง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเขาเล่ามา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะตำราบอก แต่จงดูให้เห็นจนรู้ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้า นี่คือหัวใจของพุทธแท้ ไม่ต้องงมงายไม่ต้องหวังปาฏิหาริย์ แต่ลงมือฝึกปรับจิตเห็นผลด้วยใจตนเอง พุทธแท้ไม่ได้อยู่ที่ธูปเทียนแต่อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงภายในใจเราเอง ศาสนาไม่ได้อยู่ในวัดแต่อยู่ในทุกขณะที่เรามีสติ ขอให้ทุกคนได้ฝึกใจฝึกดูความคิดฝึกวางอารมณ์ นั่นแหละครับคือศาสนาพุทธที่แท้จริง ศาสนาพุทธกับการใช้ชีวิตในยุคใหม่ ธรรมะไม่ใช่ของเก่าแต่คือเครื่องมือทันสมัยที่สุดสำหรับจัดการความทุกข์ของใจ ศาสนาพุทธเชื่ออะไรกันแน่ เป็นตอนที่สำคัญมาก เพราะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคนในโลกยุคใหม่ บางคนอาจมองว่าศาสนาพุทธเป็นเรื่องเก่าเรื่องของคนเฒ่าคนแก่เรื่องของวัดวา แต่ความจริงแล้วพุทธศาสนาไม่ได้เป็นของล้าสมัยเลย ธรรมะของพระพุทธเจ้าข้ามกาลเวลา คือเข้าได้กับทุกยุคทุกสมัย เพราะธรรมะคือความจริงของใจมนุษย์ และใจของมนุษย์ก็ไม่เคยเปลี่ยน ในโลกยุคดิจิทัลใจเราถูกดึงไปทุกทิศทาง เราอยู่ในโลกที่มีข้อมูลถาโถม มีเสียงเรียกร้อง มีความเร่งรีบ มีการแข่งขัน มีเทคโนโลยีที่เชื่อมคนทั้งโลกแต่แปลกที่เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวและเหนื่อยมากขึ้น เหตุผลคืออะไร เพราะว่าใจของเราไม่เคยได้หยุดพักเลย เราอาจจะหยุดทำงานได้แต่ไม่สามารถหยุดคิดได้ และตรงนี้เองที่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้ามาเติมเต็มได้อย่างแม่นยำ ธรรมะช่วยอะไรในยุคใหม่ สติทำให้เราตื่นจากการหลงไปกับมือถือข่าวหรือความคิดฟุ้งซ่าน สมาธิทำให้ใจเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงอดีตไม่กังวลอนาคต ปัญญาทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่แค่ตามความรู้สึก ธรรมะจึงไม่ใช่แค่ของวัด แต่คือเครื่องมือดูแลใจในยุคที่โลกสั่นไหว พุทธศาสนาคือศาสตร์แห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนอาชีพใดหรือยุคใด ธรรมะก็สอนให้เรา ใช้ชีวิตด้วยความเมตตา ทำงานด้วยความซื่อตรง รู้ทันความคิดและอารมณ์ของตัวเอง อยู่กับคนอื่นอย่างเข้าใจและให้อภัย และสำคัญที่สุดคือไม่หลงลืมตนเอง นี่แหละคือการอยู่กับโลกโดยไม่ทุกข์กับโลก ซึ่งพุทธศาสนาสามารถพาเราไปถึงจุดนั้นได้ ธรรมะไม่ใช่ทางหนีจากโลกแต่คือแสงสว่างให้เราอยู่กับโลกได้อย่างมั่นคง พระพุทธเจ้าทรงให้แผนที่ไว้แล้ว เหลือแต่เรานี่แหละครับที่จะเดินหรือไม่เดิน ไม่มีใครเดินแทนเราได้ แต่ถ้าเราเริ่มแม้เพียงนิดเดียวใจเราก็จะเริ่มเปลี่ยน